สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน พาไปเที่ยวที่ Centara Q ระยองกันนะคะ จากราคา 1 คืน 3,800 บาท เราได้มาในราคาเพียง 2,280 บาทเท่านั้น จากการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ตอนนี้รีบไปใช้สิทธิ์กันได้เลย เพราะว่าใช้กันได้ถึงเพียง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวโรงแรม Centara Q นะคะ เย้ ถึงแล้ว Centara Q ระยองนะคะ อันนี้เราก็จะพามาขึ้นลิฟต์ไปดูห้องเราว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะมีฟิตเนสตรงข้ามให้เราได้มาเล่นได้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ขึ้นห้องกัน go go ตามมาเลยเร็ว เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ห้องก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ ก็ติดเข้าไปเลย ว้าว เข้าไปดูห้องกันค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะสำหรับ2ท่านนะ มีทีวีจอใหญ่เลย แล้วก็เตียงนุ่มมาก แล้วก็มีกระจกบานใหญ่เอาไว้ให้เราส่องตรงนี้ ถัดไปก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น shower ด้านข้างตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีอ่างอาบน้ำนะทุกคน มาดูวิวระเบียงกันบ้างนะคะ เย้ เปิดมาก็จะเห็นทะเลแบบนี้เลย วิวก็ธรรมชาติสุดๆเลยนะ ใครแบบอยากพักผ่อนก็คือมาได้เลย ต่อไปเราจะพาไปทานอาหารกันที่โซนอาหารนะคะ โซนทานอาหารก็จะมีแบบ indoor กับ outdoor ให้เลือกนะคะ อันนี้ก็เลือกเป็น outdoor เนาะ เข้าไปด้านในเลยก็จะมีอาหารให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ค่อนข้างสะอาดนะ มีเครื่องดื่มให้เลือกมากมายเลย แล้วก็มีคอนเฟลกแบบนี้ด้วย มีข้าวต้ม นี่ใครถนัดแบบไหนก็มาเลือกได้เลย ต่อไปจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมกันนะคะ เป็นโซนติดทะเลนะ เขาก็จะมีรถกอล์ฟมารับ แล้วก็ให้เรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งได้เลย นี่สวยมากเลยค่ะ วิวตรงนี้นะคะ ใครพักตรงนี้นี่คือคุ้มมากๆ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นทะเลแล้ว นี่จะมีบาร์นะคะ เอาไว้ให้เรานั่งชิลกันตอนเย็นๆนะคะ แล้วก็เป็นหาดส่วนตัวที่ค่อนข้างสะอาดแล้วก็เงียบมากเลยทุกคน ใครอยากมาทะเลแบบส่วนตัวนิดนึงก็แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ มีโซนให้อาบแดดด้วย แล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายนะ คนไม่ได้พลุกพล่านมาก วิวดีมากๆเลย ยังไงก็ตามมาดูรีวิวเราได้นะคะ ที่ Centara Q นะคะ มี behind the scene แบบขำๆเล็กๆให้ดูกันนะคะ
ตอนนี้ก็ยังถ่าย
บล็อกต้องได้
ขี้เกียจตัดเชื่อปะกูถ่ายไปอะ กูขี้เกียจตัด มาเร็วมาเร็วเดินดีๆสิ มาเด็ก8 ขวบน้องเมย์8 ขวบ ชุดคือเกาหลีมากเหมือนอากาศแบบ8 องศา ความจริงนะคือ40
จบแล้วจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Tam Tid Toey กันด้วยนะคะ